บรรยากาศอยู่ด้านหลังก็จะเป็นภูเป็นผา ตอนนี้หมอกกำลังกุ้มเลย อื้อหือ อื้อหือ วันนี้ข้าพเจ้าจัดเป็นเจียวผง เอาคำหนึ่ง อื้อหือ สวัสดีครับ สบายดีพ่อแม่พี่น้องสองฝั่งไทยลาว มื้อนี้กามาพบกับเป่าพวนในช่องกระแสแล้วทุกคนเนาะ มื้อนี้กาข้าพเจ้าชี นำพาพ่อแม่พี่น้องมากินไข่ลูกอีกเป็นรอบที่สองนะ ไข่ลูกเป็ดเนาะ ไข่ลูกเป็ดที่ว่ายังเป็นเป็นโตอยู่แบบนี้เลย เป็นโตอยู่แบบนี้เนาะ ก็ถือว่าเป็นเป็นเมนูอาหารของเวียดนามเนาะที่ว่ายอดฮิต เป็นกำลังเป็นกระแสตอนนี้เลยแหละ ที่ว่าทางยูทูบเบอร์หลายๆคนก็ เห็นกินหลายๆคนเนาะ ตอนนี้ก็เราได้ไข่มาก็สิบหน่วย พอดีกินเลย นี่ตัวนี้จะเป็น เป็นลูกมันเนาะ ลูกเป็ดน้อยทุกคน <laughs> ลูกเป็ดน้อยที่ว่ายังมันยังอยู่ในไข่เนาะ เอาเพื่อการซักษาเสียเวลา มากินกันเลยทุกคน ก็ถ้าท่านใดเข้ามาแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวพวนเด้อทุกคนเด้อ เอามาเริ่มกินกันเลย ตอนนี้ก็ถือว่ากำลังเป็นกระแสเนาะเกี่ยวกับการ กินไข่ฮ้างๆหรือว่าไข่ลูกเป็ดเนาะ อืม เบิ่ง เด้งดึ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 งเลยพี่น้อง นะมันจะ มาใส่บ่วงเนาะ ใส่บ่วงหรือว่าใส่ซ้อน เอา เจียวเนาะ เจียวผงวันนี้ข้าพเจ้าจัดเป็นเจียวผง เอาคำหนึ่ง อื้อหือ อืมแซ่บไปด้วย เจียวใส่เนาะมันจะมีรสชาติเพิ่มรสชาติ มื้อนี้ บ่มีเจียว เจียวน้ำเนาะนี่มีแต่เฉพาะเจียวผง คลิปที่แล้วข้าพเจ้ากินกับเบาสุก แต่ถือว่าแซ่บสมควร แล้ว คลิปนี้เฉพาะคลิปนี้ข้าพเจ้ากับมาจัดเดี่ยวเลยเนาะ บรรยากาศอยู่ด้านหลังก็จะเป็นภูเป็นผา ตอนนี้หมอกกำลังกุ้มเลย อื้อหือ บรรยากาศดี มันก็เริ่มเข้าฤดูฤดูหนาวได้แล้วเนาะ อุ้ย <laughs> เดี๋ยวข้าพเจ้าจะมากิน กินไข่ด้านเนาะ ลองเนาะว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ จะปอกค่อนข้างยาก จะแข็งเลยเนาะตัวนี้เนาะ อื้อหือ แข็ง เลือก แข็งเป็นกึบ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 งำงำอย่างกึบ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  อืม เรามาเริ่มหน่วยที่สองกันเลย อืม ไข่เนาะ เป็นตัวลูกนี่ป่ะ อืม อืม ไข่นี้จะเป็นไข่เบอร์สองเนาะแต่ถ้าว่าเป็น ไข่เบอร์สามลูกมันจะใหญ่กว่านี้ ถ้าหาก ท่านใดอยากเห็นข้าพเจ้ากินลูกตัวใหญ่กว่านี้เนาะสามารถคอมเมนต์มาได้ เดี๋ยวข้าพเจ้าจะมากินให้เบิ่ง คือ บรรยากาศ คือคลิปที่แล้วกับคลิปคลิปนี้เนาะจะแตกต่างกัน คือคลิปที่แล้วจะเป็นทุ่งนาเนาะคลิปนี้จะเป็นภูเป็นผาเปลี่ยนบรรยากาศกันไปทุกคน อืม แจ่วให้เป็นแจ่วผง แจ่วเกลือ อืมเดี๋ยวมึง อืม อืมหน่วยที่สาม ไม่ช้ำ อืม เกลือใส่เนาะโอ้ย อืม มีเต่าบินกาย แถวนี้น่าจะมีเต่าหัวเสือ อยู่ป่า คือด้านหน้าของข้าพเจ้าเนี่ยเป็นทางรถไฟเนาะ ด้านหลังเป็นภูเป็นผา ตอนนี้หมอกกำลัง หมอกกำลังกว้างเลยตอนนี้ กล้องที่เห็นบ่ อากาศเย็นดีเดี๋ยวนี้เนาะ เรายังกินใหม่ๆเลย อืม เกี่ยวเกลือใส่ก่อนเนาะ เกลือเข้าไป อืม เอาลูกมันออกมา นี่เห็นตามันป่ะ <laughs> ตามัน เนาะ อืม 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 อ่ะสืบต่อกันเลยทุกคน นี่เนาะ น้ำมันนี่จะออกนัวนัว นัวเลยทุกคน อืม โอ้ย หัวมัน เห็นบอกหัวมัน อืม พักเลย เอาท่านผู้ชม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงหากท่านใดมักฮักในคลิปการกิน ไข่ลูกหรือว่าไข่ฮ้างรังของบ่าวพรก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวพรเฮ็ดคลิปต่อๆไปเด้อเด้อท่านผู้ชมเด้อ กดไลค์ให้แน่ กดติดตามผมเลย <laughs> เอาสำหรับคลิปนี้ขอจบลงสวัสดีกันทุกคน บาย